ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ อ้าวเห็นไหมคะเรื่องอะไรเอ่ยวันนี้ หมวกวิเศษนั่นเองเอ๊ะหมวกวิเศษจะเป็นอย่างไรนะ อยากกระพริบตานะคะ อ่าดูให้ดีดูให้ดีไว้เอ๊ะหมวกวิเศษจะเป็นอย่างไรแล้ววันนี้ใครจะได้หมวกวิเศษไปตัวตรงหรือยังโอ้โหฟังนิทานก็ต้องตัวตรงตรงเฉยๆตามองมาด้วย เอาละว้ายเจ๋งๆหมวกหมวกทำไมคะหมวกจะลอยไปแล้ว หมวกจะลอยไปแล้ว ลอยละลอยหรือยัง อ่า แปลว่าเด็กของคุณนั้นเป็นเด็กดีหมวกวิเศษก็เลยไม่ลอยหลุดหายไป การละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว นานมากเลย นานจนจำแทบไม่ได้แล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาบอกว่าชายคนนี้ หน้าตาหล่อด้วยเหมือนเด็กปหนึ่งห้องหนึ่งทับสองไม่นะ เขาบอกว่าได้พักอาศัย อยู่อย่าง โดดเดี่ยวเลยบริเวณชาย ชายอะไรคะชายป่านั่นเอง ทุกเช้าเลย ชายคนนี้จะตื่นนอนแต่เช้าตรู่ที่พระอาทิตย์ยังไม่ส่องแสงมา พอตื่นมาแล้ว เขาก็จะรีบเดินเข้าไปในป่า ไปตัดฟืนอุ้ยไปตัดฟืน เพื่อที่จะนำไปขายให้กับคนในเมือง เห็นไหมคะเพราะว่านานมากแล้ว สมัยนั้นยังใช้ฟืนอยู่เลย พอบ่ายๆเขาก็ได้ฟืนแล้ว จึงเดินกลับบ้าน ระหว่างทางนั้นนั่นเอง เอ๊ะ เดินมาไกลๆมองเห็นอุ๊ยตัวอะไรนะอยู่ไกลจังเลย มองใหญ่เลย เขาก็รีบเดิน ทั้งๆที่แบกฟืนหนักอุ้ยหนักจะตายแต่ก็รีบเดิน เอ๊ะเจ้าตัวอะไรนะกำลังกระโดด อยู่ใต้ต้นไม้ อ๋อมันกระโดดใหญ่เลย โอ้ เจ้ากวางนั่นเองมันกระโดดทำไมนะเขาก็เดินยังไม่ถึงสักทีหนึ่ง เอ๊ะเจ้ากวางน้อยกระโดดพยายามจะเอาอะไรเอ่ย อ๋อ ปรากฏว่า เจ้ากวางโดดเพื่อที่พยายามจะเอาลูกองุ่นนั่นเองแต่ว่ากระโดดเท่าไรเท่าไรมันก็ไม่ถึงสักทีหนึ่งแล้วเจ้ากวางน้อยจะทำอย่างไร อุ้ยทำอย่างไรดีนะโดดเท่าไหร่ก็ไม่ถึงเหนื่อยแล้วล่ะ เจ้ากวางก็มองดูลูกองุ่น แต่ก็โดดไม่ถึงสักทีหนึ่ง เพราะว่ากวางนั้นยังตัวเล็กอยู่เลยก็เลยไม่สามารถที่จะกระโดดไปหยิบลูกองุ่นได้ นะ ชายหนุ่มคนนั้นเห็นเจ้ากวางน้อยตัวเล็กแล้วพยายามจะ กระโดดหยิบลูกองุ่นโอ้เจ้ากวางน้อยตัวนี้จะต้องหิวแน่ๆเลย เอาละเอาละเจ้านั่งเถอะเจ้าไม่ต้องพยายามกระโดดหรอก เราจะเก็บให้เจ้าเอง ว่าแล้วชายคนนั้นก็เอื้อมมือเก็บองุ่นแล้วก็ส่งให้เจ้ากวางน้อย เจ้ากวางน้อยก็ร้องว่าอะอะอะได้แล้วได้แล้วเราได้กินองุ่นแสนอร่อยแล้ว แล้วต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไป แต่ต่อมา เย็นวันหนึ่ง เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ ชายหนุ่มนั้นกำลังเดินกลับบ้านอย่างเร่งรีบ เพื่อที่จะให้ ถึงบ้านก่อน มืดนั่นเองก่อนพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไป ชายหนุ่มก็เห็นอีกแล้ว เห็นสัตว์ตัวหนึ่ง ยืนดักรออยู่ตรงข้างหน้าเขา เจ้ากวางนั้นดักรอเขาอยู่เอ๊ะเจ้ากวางน้อยจะรอเขาเรื่องอะไรนะว่าแล้ว เจ้ากวางหนุ่มเอ้ยขอโทษค่ะเด็กหนุ่มก็รีบเดินไปหาเจ้ากวางน้อยอ้าวเจ้ากวางน้อย มารอเราเหรอ หรือว่าจะเอาองุ่นอีกล่ะ เจ้ากวางน้อยส่ายหน้าไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกวันนี้เราอิ่มมาแล้วเราไม่เอาองุ่นจากท่านหรอก แต่ เรามีของมาฝากท่านด้วยละ ว่าแล้วเจ้ากวางน้อย ก็ส่ง หมวก ใส่ให้ หนุ่มชายหนุ่มคนนั้น ชายหนุ่มบอกว่าโอ้ นี่เจ้าให้เราเหรอขอบใจมากนะดีเลยละ เราจะได้เอาไว้ใส่ เวลาเราออกไปหาฟืนยังไงล่ะ กันแดดได้ด้วย เอาละใกล้มืดแล้วล่ะเราต้องรีบกลับบ้านแล้วแหละเดี๋ยวมืดเรามองทางไม่เห็นเจ้าก็รีบกลับไปเถอะเดี๋ยวมืดเจ้าจะกลับบ้านเจ้าไม่ถูกนะว่าแล้วต่างคนต่างก็ลากลับกันกลับบ้านของตนไปนั่นเอง รุ่งเช้าต่อมา ชายหนุ่มก็เตรียมออกไปหาฟืนแล้วเขาก็ไม่ลืมที่จะ ใส่หมวกของเจ้ากวางน้อยไปด้วย ในระหว่างทางนั้นนั่นเองที่เขากำลังเดินไปเดินไป เขาก็ได้ยินเสียงพูดคุยตลอดทางเลยเขาก็เกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ ใครนะ อยู่แถวนี้เสียงใครอะเสียงใครพูดกันอยู่เอ ไม่เห็นมีเลย หรือว่าเราหูแว่วไป เขาก็เดินตามหาเสียงที่พูดแต่ก็ไม่ได้ยินแต่ก็หาไม่เจอสักทีหนึ่งเขาก็บ่นไปด้วยว่าเอสงสัยเรานั้นหูแว่วไปแน่ๆเลย ว่าแล้วเขาหาไม่เจอเขาก็เดินต่อไปต่อไป เอเขาก็บ่นไปด้วย เอ รู้ไหม ว่าอาหารเดี๋ยวนี้ หายากจังเลยต้องบินไปไกลๆ ต้นไม้ก็ถูกตัดป่าก็เหลือน้อย หนุ่มน้อยก็บอกเอ๊ะเราได้ยินอีกแล้วล่ะ เสียงใครนะ มาบ่นหรือว่าหูเราฝาดจะว่าเป็นเจ้านกก็ไม่ใช่ เพราะว่าเรายังไม่เห็นนกเลยสักตัวเดียว ชายหนุ่มก็ยังสงสัยอยู่อีกแล้วเขาก็เดินต่อไปต่อไปแต่ไม่นาน เขาก็ได้ยินเสียงพูดดังขึ้นมาอีกแล้วว่า เอ แล้วรู้จักนกกระจอกพวกนั้นไหม เห็นบ่นว่าปวดท้องปวดท้อง อ๋อฉันเคยเตือนเขาแล้วล่ะ ว่าอย่ากินถั่วมาก เขาก็ไม่เชื่อเจ้านกกระจอกก็เลยปวดท้องอย่างไรล่ะชายหนุ่มก็ว่าเอ๊ะเสียงใครพูดอีกแล้วว่า หรือว่าหูเราแว่วไปเองตลอดเวลาเลย ว่าแล้ว ชายหนุ่มก็เงยหน้าขึ้นไป ก็เห็นนกคู่หนึ่งอยู่บนกิ่งไม้เขาก็เลยเอาหมวกออกจาก ศีรษะของเขาหรือจากหัวของเขานั่นเอง ปรากฏว่าพอเขาเอาหมวกออกเขาก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เอ หรือว่าจะเป็นเพราะหมวกใบนี้นะที่ทำให้เราได้ยินเสียงเอาละเอาละเราจะลองสวมหมวกอีกครั้งหนึ่ง แน่พอเขาสวมหมวกปุ๊บเขาก็ได้ยินเสียงนกสองตัวพูดกันอีกแล้วว่า เธออย่า เธออย่าไปกินข้าวฟ่างตรงส่วนเชิงเขานะ เพราะว่าที่เชิงเขานั้น เขาฉีดยาเอาไว้ละ เจ้านกตัวที่สองก็ตอบว่าขอบใจมากจ้ะขอบใจมากจ้ะแล้วเธอจะบินไปไหนต่อล่ะ นะ ชายหนุ่ม ก็เลยคิดว่าอ๋อ เราต้องสวมหมวกแล้วล่ะเราจึงจะได้ยินเสียงเจ้านกสองตัวพูด นับตั้งแต่นั้นมา ชายหนุ่ม ก็มีความสุขและสนุกสนานถึงแม้เขาจะอยู่คนเดียวแต่เมื่อเขาสวมหมวกแล้วเขาก็จะได้ยินเสียงสัตว์ต่างๆนั้น คุยกันโอ้ ไม่ใช่แต่สัตว์นะ ต้นไม้ ก็ยังคุยกันได้อีกละ เขาก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาอยู่บนโลกนี้พร้อมหมวกวิเศษใบนี้อย่างมีความสุขแล้วเขานั้น ชายหนุ่มคนนี้สามารถฟังภาษาของสัตว์ก็ได้ ต้นไม้ก็ได้ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวหรือคนเดียวในป่าอีกต่อไปแล้วล่ะเขาก็เลยนึกขอบใจเจ้ากวางน้อย ที่ได้นำหมวกมาให้เขาทำให้เขานั้นมีความสุขที่ได้ยินเสียงเจ้านกคุยกันต้นไม้คุยกัน วันหนึ่ง ชายหนุ่มแบกฟืนกลับบ้านแล้วก็เห็นเจ้านก สองตัว นะกำลังคุยกันเขาจึงเดินเข้าไปใกล้ๆมันเพราะอยากรู้ว่าเจ้านกสองตัวนั้นกำลังคุยอะไรกันอยู่ ที่แท้ น่านี่เธอรู้หรือเปล่าว่าลูกสาวของเศรษฐีกำลังป่วยหนักเจ้านกตัวที่ หนึ่งพูดตัวที่สองก็เลยถามว่าอ้าวเป็นอะไรเหรอ อ๋อเขาพูดกันว่าเป็นเพราะว่าต้นมะม่วงที่ปลูกอยู่ในสวนหลังบ้านของเศรษฐีนี่แหละเป็นต้นเหตุให้ ลูกของท่านเศรษฐีนี้ป่วยชายหนุ่มได้ยินเท่านั้นแหละ จึง ทิ้งฟืนและขวานแล้วก็รีบวิ่งตรงไปยังบ้านเศรษฐีไปดูว่าลูกสาวของเศรษฐีนั้นป่วยเป็นอะไร อ่าเขาเศรษฐีนั้นบอกว่าเราไม่รู้จะรักษาลูกของเราอย่างไรแล้วล่ะ ถ้าใคร รักษาลูกของเราได้ ก็ดีสิ ว่าแล้วชายหนุ่มก็บอกเอาละเดี๋ยวเราจะทดลองเอง ว่าแล้ว เศรษฐีก็เลยให้ชายหนุ่มไปพักบ้านอยู่ใกล้กับต้นมะม่วง แน่ชายหนุ่มใส่หมวกวิเศษ นะคะ แล้วก็เดินไปที่ต้นมะม่วง แล้วเขาก็ได้ยินเสียงต้นมะม่วงร้องครวญครางว่าโอ้ยเจ็บจนทนไม่ไหวแล้วนะโอ้ยชายหนุ่มก็เลยถามว่าเจ้าเป็นอะไรล่ะเจ้าเป็นอะไรไปเหรอต้นมะม่วง ต้นมะม่วงรีบตอบว่าเขาปลูกโรงเก็บของทับรากของเราสิเราเจ็บจริงๆนะ ชายหนุ่มตอบโถน่าสงสารจังเลยเอาละเดี๋ยวเราจะช่วยเจ้าเอง เราจะช่วยอะไรท่านบ้าง ได้บ้างล่ะ เราอะแก้แค้นแล้วล่ะ เมื่อนำมะม่วงไป รับประทานจึงทำให้ลูกเขาเจ็บป่วยนั่นเองเอาละท่านเศรษฐี ชายหนุ่มจะไปบอกท่านเศรษฐีว่าอย่างไรคุณครูจะให้เด็กๆลองกลับไปคิดดูว่า ชายหนุ่มจะไปบอกให้ท่านเศรษฐีรักษาลูกได้อย่างไรแล้วต้นมะม่วงนั้นจะหายเจ็บได้อย่างไรคุณครูจะให้นักเรียนกลับไปคิดดูนะคะแล้วนำคำตอบมาบอกคุณครูสิว่าเขาจะทำอย่างไรกันได้ กลับไปคิดด้วยนะคะวันนี้เรามาดูต่อเลย นะ เกมทาย พยัญชนะ